แล้ววันนี้ก็มาถึงครับวันที่เราต้องแตกหักกันครับกับ RS 125 เนาะ ก็คือ พังแล้วผมจะกลับบ้านยังไงดีกว่าเนี่ยในการที่ต้องสตาร์ทมันเนี่ย ซึ่ง โอเคครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้ก็มาถึงครับวันที่เราต้องแตกหักกันครับกับ RS 125 เนาะ อย่างที่เห็นนี้เพื่อนๆน่าจะรู้นะว่ามันคืออะไรชิ้นส่วนชิ้นนี้ <laughs> เดี๋ยวพามาดูดีกว่า ชิ้นส่วนนี้ก็คือ คันสตาร์ทเท้าครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับหักครับก็คือ พังแล้วผมจะกลับบ้านยังไงดีกว่าในการที่ต้องสตาร์ทมันเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่ามันหักเพราะอะไรนะ อาจจะเพราะการใช้งานหรือเปล่าหรือตามอายุมันก็20 กว่าปีแล้วผมไม่คิดว่ามันจะหักเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าสตาร์ทไปยังไงเนี่ยเราไม่มี คันสตาร์ทเนี่ยมันจะขี่ได้ไหมเนี่ยมา โอ้โหรถให้คุณจริงครับเพื่อนๆให้คุณได้ลำบากครับ ว่าจะชมสักหน่อยใช้มาไม่เคยมีปัญหา กลับยังไงดีวะเนี่ย มาถ้างั้นเดี๋ยวลอง step หนึ่งแล้วกันที่เขาเคยบอกมาก็ ลองกระตุกเอาครับเผื่อจะติดดู แล้วมันจะได้ไหมเนี่ย แล้วนี่กี่ทุ่มวะเนี่ยโอ้ย3 ทุ่มแล้วไปหาซื้อคันสตาร์ทที่ไหนเนี่ย โอเค ระยะประมาณนี้น่าจะรอดนะเพื่อนๆเขาก็บอกว่าให้เปิดสวิตช์สตาร์ทนะแล้วก็ เตรียมพุ่ง ไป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  กำคัด ไม่ติด รอรอบสอง โอ้ ติดแล้วเพื่อนๆ โอ้ยเกือบจะไม่ได้กลับแล้ว โอ้ยเกือบไม่รอด ก็เดี๋ยวไปหา ร้านซื้อคันสตาร์ทเท้ามาไว้ใช้ก่อนถ้าจะให้มาวิ่งกระตุกเข็นอย่างนี้โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปตามหาร้านก่อนแล้วกันว่าจะมีร้านหรือเปล่าตอนเวลาเนี่ย3 ทุ่มเนี่ยโอ้ ไปครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ
Few inches later, day 2, day 3, day.
โอเคครับเพื่อนๆก็เหมือนฟ้ามาโปรดนะผมได้แล้วก็คือเป็นคันสตาร์ทน่าจะเป็นของเทียบนะดูจาก ของแล้วน่าจะเป็นของบีดนะถ้าผมจำไม่ผิดของบีดอาร์นะครับ ซึ่งผมว่ามันน่าจะใส่กับ LS ได้นะจริงๆมันก็ ลูกพี่ลูกน้องกันนะคงจะไปด้วยกันได้นะครับผม ก็เกาเนี่ยบีดจริงๆด้วยว่าละ BEAT บีดนะครับ ก็ <laughs> อาม่ากำลังจะปิดร้านเลยผมก็ รบกวนอาม่าหน่อยครับไม่งั้นผมจะต้องได้เข็นสตาร์ทแน่นอนเลยเช้านี้ โอเคครับก็มาเทียบให้ดูก่อนเนาะ น่าจะเหมือนกันแหละน่าจะใส่ด้วยกันได้แหละครับพอดูจากความยาวก็ ขึ้นชื่อเนาะบีด LS เหมือนกันอยู่แล้วอะ ตรงนั้นไม่สำคัญสำคัญตรงที่ว่าใส่แล้วสตาร์ทได้หรือเปล่า
Okay.
ตัวด้านขวานี่คือตัวเดิมนะครับเดิมแท้ที่มันได้ชำรุดไปแล้วมันได้เกษียณไปแล้วมันพังไปแล้วส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวเทียบมาแหละที่จะเอามาใส่แทนเนี่ยโอ้โชคดีมากๆเลย ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่นะเพื่อนๆไม่งั้นก็ กระตุกเอาเช้าเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวมาลองใส่ดูก่อน โอ้โหไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์นี้กับตัวเพื่อนๆคันสตาร์ทเท้าหักอะนะ หักมันหักตรงไหนอะมันหักตรงเนี้ยครับมันผมไม่รู้มันหักเพราะอะไรอะมันเสื่อมตามกาลเวลาหรือเปล่าดูดิหักเฉยเลยอะโอ้โห ผมนี่เครียดเลย ก็เดี๋ยวมาลองใส่คันสตาร์ทดูเนาะ น่าจะใส่ไม่ยากหรอก นี่ครับหัวเกลียวนะก่อนที่จะใส่ก็ดูก่อน เนี่ยมันก็มีรอยรูดไปเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห ถ้าแกนรูดนี่คืออาจจะต้อง เชื่อมติดไปเลยนะครับแต่เชื่อมติดไปก็หัวจะเสียไปเลยแหละ เวลารื้อเครื่องรื้ออะไรเนี่ยโอเคเรามาใส่กันเลยดีกว่า องศาเดิมมันอยู่ประมาณ ลองเทียบก่อน ครับ โอเค ประมาณนี้แหละ พอกดลงมามันจะไม่โดนใน เบรกเท้าไง น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ ไปลองดูก่อน มันใส่เลย ก็เพื่อนๆคนไหนเคยเจอเหตุการณ์หรือประสบปัญหาอย่างนี้มาบ้างไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูหน่อยครับว่าเพื่อนๆเอาตัวรอดกันยังไงบ้าง อย่างผมนี่ก็ จำจากพี่ๆที่เขาเคยบอกมาเนาะว่าถ้ารถมันสตาร์ทไม่ได้เนี่ยถ้าเป็นรถเกียร์นะครับก็ลองเข็นกระตุกดู มันก็ เอาตัวรอดได้นะสามารถพาตัวเองกลับบ้านได้ เอารถไปหาที่ซ่อมได้ โอเคนี่ก็เพียงพอแล้วครับหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง หลักการนี้ใช้ได้กับเกือบทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็นรถมีเกียร์นะไม่ว่าจะเป็น Honda Wave Yamaha Finn Exciter พวกรถมีคลัตช์ก็ใช้ได้รถเกียร์ทั่วไปก็ใช้ได้ นะครับข้อดีของ รถแบบมีเกียร์นะครับมันก็ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะด้วยระบบเทคโนโลยีมันไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนมากมันยังเป็น ความแมนนวลอยู่นะครับ ก็ไขขันพอตึงมือแล้วกัน ตึงมือแหละถ้าไม่ตึงก็คงจะรูดนะ เรามาลองสตาร์ทดีกว่าว่ามันสตาร์ทติดหรือเปล่า ไม่ใช่สตาร์ทนี่รูดลงมานี่ฮาเลยนะ โอเค เปิดสวิตช์เรียบร้อย โอ้ ว้าว จัน complete โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนๆ เช้าพรุ่งนี้ก็คงไม่ต้อง วิ่งเข็นกระตุกก็แหละ <laughs> อายมากเลยนะวิ่งเข็นกระตุกรอบแรกมันจะไม่ติดเพื่อนๆอุ้ย คือมาเห็นกันคักแท้น้อย LS ตั้งแต่ขี่มาไม่เคยเจอปัญหานะ LS คันนี้แบบผมนี่อวยอย่างเดียวเลยนะอวยแบบอู้รถเก่าใช้ดีไม่เคยมีปัญหาเลยสุดท้ายมาตายน้ำตื้นในวันนี้ คันสตาร์ทเท้าหักนะครับ <laughs> อาจจะตามการใช้งานนะครับนะถ้าให้ผมเดานะครับ โอเคเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะสั้นๆเอามาแนะนำมาพูดคุยกันนะครับเวลาเจอปัญหาอย่างนี้เพื่อนๆจะได้แก้ไขกันนะครับว่าเราเอาตัวรอดยังไงได้บ้างสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เนาะแต่ละรุ่น ครั้งหน้านะเพื่อนๆจะมีคลิปเกี่ยวกับอะไรที่เป็นเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์รีวิวมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็น trick ต่างๆเนี่ยก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามไปด้วยนะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปนอนแล้วนี่ก็ <laughs> โอ้ยสี่ไม่ใช่4 ทุ่มเลย 3 ทุ่ม 48แล้ว โอเคฝากช่อง Deer.Kittipon น้อยๆนี้ไว้ด้วยเนอะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย จิ๊ปปี้ไม่ได้กินฉันหรอกน้อง
You finding escapes. I might have to white you out just like you Colgate.